สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ในช่องของบ๊อบโซล่าเซลล์บุรีรัมย์นะครับ คลิปนี้พามาขึ้นงานนะครับ พันหม้อแปลงนะครับ ก็จะเป็นหม้อแปลง ห้าพัน วัตต์สองลูกนะครับ ไว้สำหรับลงอินเวอร์เตอร์ของเรานะครับ อินเวอร์เตอร์ก็เป็น ห้าพัน วัตต์ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ตอนนี้แกนก็เหลือสอง สองแกนพอดีนะครับ ก็จะติดงานอินเวอร์เตอร์อยู่สอง สองตัวนะครับ ก็มาบอกนะครับว่าใครที่โทรมาหาผมนะครับ ช่วง สองสาม วันที่แล้วนะครับ บางทีก็ไม่ค่อยได้รับสายนะครับ ก็เกิดปัญหาก็คือไม่ค่อยสบายนะครับ ก็คือเป็นไข้นะครับ ก็เลยบางบางครั้งก็รับได้บางครั้งก็รับไม่ได้นะโทรศัพท์นะครับ ก็วันนี้ก็ดีขึ้นนะครับ ก็เลยมาทำงานต่อนะครับ เพื่อเคลียร์งานเก่าๆให้หมดนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะมาขึ้นงานเลยนะครับ ห้าพัน วัตต์ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ สองลูกนะครับ ครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือการชุบวานิชนะครับวานิชก็จะเป็นวานิช ตองหนึ่งนะครับ แห้งเร็วนะครับ สูตรใสนะครับวานิชสีใสนะครับ แห้งเร็วถ้าเป็นแบบ สี สีเหลืองนะครับสีเหลืองจะแห้งช้านะครับวันนี้แดดดีนะครับก็เลยจะชุบวานิชนะครับเมื่อวานไม่มีแดดนะครับ แปลง ห้าพัน วัตต์นะครับน้ำหนักก่อนขึ้นชกนะครับ อยู่ที่ สิบแปดจุดหนึ่ง กิโลนะครับอันนี้ก่อนชุบวานิชนะครับ สิบแปดจุดหนึ่ง กิโล ชุบแล้วก็จะตากแดดนะครับ ก็ผ้าที่ผมใช้พันนะครับก็จะเป็นผ้าใยแก้วนะครับหนาประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง มิลนะครับตัวนี้หนาสองมิลนะครับ ก็ตอนที่เราชุบนะครับเราก็จะมองเห็นลวดนะครับ มองเห็นด้านในเลยนะครับ ก็คือลวดด้านนอกนะครับจะใช้เบอร์สิบสามนะครับ ขนานกันห้าเส้นนะครับ ส่วนลวดสองร้อยยี่สิบนะครับลวดด้านในนะครับ ก็จะเป็นเบอร์สิบสี่นะครับ เบอร์สิบสี่หนึ่งเส้นนะครับ ก็ เทส ห้าพัน นะครับพีคหนึ่งหมื่นนะครับเหลือๆนะครับ ก็ โอเคนะครับ คลิปนี้